คืออย่างนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยมัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยหรือว่ามหาสติปัฏฐานสูตรเนี่ยมันคือการมีสติปัฏฐานทั้งสี่ฐานเนี่ยเจริญพร้อมกันไล่เลี่ยกัน แล้วไม่ได้เกิดจากการบังคับด้วย มันไหลไปของมันเอง นะเอ้ยอย่างที่เมื่อกี้เราไล่ให้โยมฟังแล้วนะฐานที่เป็นสากลเนี่ยคือมนุษย์ทุกผู้ทุกคนเนี่ยนะจับลมออกเนี่ยจับง่ายที่สุดแล้ว จะให้ไปจับหัวใจเต้นจับยุบหนอพองหนออะไรก็แล้วแต่แต่ให้มาจับลมเนี่ยมันจะเป็นสากล คำว่าเป็นสากลคือเขาคุยกันรู้เรื่องนะจับสัมผัสได้หมดแหละ แต่ถ้ายังสัมผัสลมออกไม่ได้เราจะไม่คุยด้วยแล้วเพราะตอนนั้นเขาเขามุ่งเป้าที่จะเอาอย่างเดียวแล้วเพราะถ้าลมมันไม่ออกคือใจมันจะเอาอย่างเดียว นะเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มคุยก็ต่อเมื่อเขาสัมผัสลมออกได้ นะ พอหลุดไปเรื่องอะไรอยู่กับเรื่องอะไรขุกกับเรื่องอะไรก็ตาม สัมผัสลมออกก่อน ใจสติสมาธิหรือจุดตั้งต้นเขามันจะไม่พุ่งออก มันจะอยู่กับเนื้อกับตัว เมื่ออยู่กับเนื้อกับตัวนี่ไงฐานกาย คือลมหายใจออก นะทีนี้พออยู่กับลมหายใจออกนะถ้าไม่ถ้ากำลังเขาเรียกว่ากำลังใช้กำลังสติสมาธิอย่างเดียวบางคนบางท่านก็ไม่พอคำว่าไม่พอคือไม่พอต่อเรื่องนั้นๆก็เป็นได้เข้าใจคำนี้ไหมบางทีเจอเรื่องหนักๆนะต่อให้เรามีกำลังสติสมาธิก็ยื้อได้ไม่นานหรอกมันก็ไป นะเพราะฉะนั้นแทนที่เราจะไปนั่งฝึกให้กำลังสติสมาธิมากๆไปนั่งให้ก้นแตกเป็นอะไรแบบนี้มันกินเวลาพระพุทธเจ้าท่านสอนว่าเอ้ยมันมีกำลังอีกหลายส่วนเข้ามาช่วยกันได้นะกำลังตรงนี้เราเรียกศรัทธา ยังไงล่ะกลับมาอยู่ลมออกก่อน พอกลับมาอยู่ลมออกสัมผัสลมออกสักสองสามฟืดเออเรื่องราวที่กำลังขุกอยู่ที่กำลังแบกอยู่ที่กำลังอินกำลังเมามันกับมันอยู่นั้นน่ะพระพุทธเจ้าบอกมันเป็นไปตามกรรมเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไข หรือว่าไปรับกรรมแทนใครได้ไอ้เรื่องราวที่เราทำอยู่ถ้าเราใช้ศรัทธาต่อตรงนี้ด้วยใจเราก็จะเห็นว่าเออมันก็เป็นอย่างนี้จริงๆแหละคนไหนยึดคนนั้นก็จะทุกข์นะปัญหาต่างๆนานามันเกิดจากคนนั้นเขายึดมันไม่ได้เกิดจากความผิดพลาดของใครปัญหาหรือเรื่องราวหรือข้อบกพร่องอะไรที่มันเกิดขึ้นการกระทบกระทั่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นธรรมดาธรรมชาติอยู่แล้วใครยึดคนนั้นก็ทุกข์ เพราะฉะนั้นที่เกิดเรื่องราวอยู่นั้นนะแล้วกำลังปวดหัววุ่นวายนะมันเกิดจากมีคนยึดทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เรากำลังเป็นประเด็นอยู่เนี่ยเออใช้ศรัทธาต่อท่านเลยเป็นไปตามกรรมเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือรับกรรมแทนใครได้ หรือแม้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเพราะกรรมเรา ยอมรับตรงนี้ไปเสียก่อน นะจากที่ดูลมออกสบายๆพอมีแรงศรัทธากำลังศรัทธาเข้ามาช่วยใจมันก็จะลดความว้าวุ่นลดความ เขาเรียกว่าการส่งออกไปได้มากโขเลยเพราะสังขารมันจะเริ่มเบาลงพอเป็นแบบนี้ก็อยู่ไปสิเออลมออกเป็นไปตามกรรมลมออกเป็นไปตามกรรมสักพักหนึ่งพอใจเริ่มอยู่กับเนื้อกับตัวเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวหัวใจเต้นมันโผล่มาเอง เห็นไหมไม่ต้องหามันไหลลงมาเลยไอ้ตอนที่หัวใจเต้นโผล่มาเนี่ยนะณขณะนั้นนะ ต่อให้เราไปใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายแค่ไหนถูกกระแทกมาปั๊บถ้าเราดูลมออกแล้วเป็นไปตามกรรมอ่าอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆสักพักหัวใจเต้นโผล่มาเราสิ่งที่เราจะสัมผัสได้คืออะไรล่ะ อ่าเห็นไหมมันจะเปลี่ยนจากฐานกายมาฐานเวทนาแล้วพอเรื่องราวความคิดอะไรที่จะลากเราออกไม่มีแต่ปัญหาภาระที่มันสะสมผูกพันเป็นดินพอกหางหมูหรือที่เพิ่งถูกกระแทกมาเป็นความรู้สึกอยู่นั่นฮะมันยังตกค้างอยู่นี่ไอ้ตกค้างอยู่เราไม่อยู่กับความรู้สึกเราไม่อยู่กับเวทนาให้เรามาอยู่กับหัวใจเต้นเมื่อพออยู่หัวใจเต้น เดี๋ยวเราจะเห็นเวทนาทั้งหลายค่อยๆเสื่อม แต่แม้เนี่ยพระพุทธเจ้าบอกเนี่ยเวทนาหรือการรับรู้ทั้งหมดเนี่ยเป็นอนิจจังหรือแม้แต่เรื่องคอขาดบาดตายเรื่องเร่งด่วนอะไรของเราต่างๆที่มันจ่อเราอยู่เนี่ยลองกลับมาอยู่หัวใจเต้นสิก็จะเห็นว่าไอ้ที่บอกด่วนด่วนด่วนพอเรามาอยู่หัวใจเต้นแล้วมันก็จะค่อยๆเสื่อมเอง แต่แม้ก็ทุกหัวใจเต้นเนี่ยเราจะสัมผัสได้ถึงความเป็นอนิจจังทั้งหมดเป็นไตรลักษณ์ทั้งหมดพอเป็นแบบนั้นแรงบีบคั้นแรงกดดัน ภาระที่หนักที่ใจมันก็เบาลงไปแล้ว พอเบาลงไปแล้วเอาดูซิพออยู่ตรงนี้เรื่องราวที่มันเคยกดดันบีบคั้นเราอยู่มันก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสมาก ดูซิสิ่งที่เราทำได้ทำได้ทำอะไรได้บ้างก็ทำอะไรไม่ได้เพราะที่มันทุกข์เกิดเรื่องราวอะไรทั้งหมดมันเป็นไปตามกรรมอ่ะจริงไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้คืออะไร อวยพรออกไปส่งน้ำใจออกไปเห็นไหมจากฐานเวทนาอวยพออวยพรออกไปจาก จากหัวใจมันก็เลื่อนลงมาฐานจิตเอง เนี่ยพอฐานจิตอวยพรออกไปอวยพรออกไปพออวยพรได้แล้วอ่าตอนนี้จิตอยู่กับเนื้อกับตัวจิตเราเริ่มเบาสบายแล้วมองไปตรงไหนตาหูจมูกลิ้นสัมผัสสัมพันธ์อะไรเนี่ยแหละข้อแตกต่างกันที่เราต้องจัดลำดับสี่คนอย่างนี้เนี่ยที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไม่ใช่เจอปั๊บเมตตาเลย ทำไมถึงเป็นแบบนั้นเราลองดูก็ได้ถ้าของไหนโยมมีเยอะอยู่หรือพอมีอยู่ให้โยมแบ่งปัน นี่เคสแรกนะกับอีกเคสหนึ่งไม่มีแล้วบอกให้แบ่งปัน ถามว่าต่างกันไหม เออเหมือนบางครั้งเราจะเอาอะไรบางเรื่องบางราวแล้วบอกให้เมตตาก็มันจะเอาอยู่บอกให้มันให้ มันให้ลำบากก็ให้ก็ต้องเค้น แต่ถ้าเราพอมีอยู่บ้างคือเออพอเรา คลายจากความวุ่นวายอะไรแล้วก็ดูซิตอนที่เราคลายจากปัญหาคลายความวุ่นวายสัมผัสความเบาสบายได้หน่อยนะ เออไอตอนเบาสบายนั่นนะเออลองแผ่ความเบาสบายไว้คนอื่นนี้แผ่ง่ายไหมเห็นไหมไม่ต้องเค้นไม่ต้องบีบเพราะฉะนั้นทานที่ออกมาจากตรงนี้มันเลยเจือด้วยอัตตาน้อยมากเพราะมันไม่ต้องเค้นไม่ต้องบีบไม่ได้มีอะไรไปกระตุ้นแต่เราให้เพราะเรามีความสบายเราก็เลยแบ่งให้เขา เนี่ยเนี่ยก็เห็นไหมกลายเป็นว่าฐานจิตเนี่ยข้างในเนี่ยอวยพรไป ตาหูจมูกลิ้นอะไรสัมผัสอะไรก็มีน้ำใจเอื้อไปพอเป็นแบบนั้นมองไปตรงไหนก็ยิ้ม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 เกิดอะไรขึ้น นะโอ้ยโลกนี้ก็จะเริ่มเบาสบายไอ้ตรงโลกนี้เริ่มเบาสบายมันจากฐานจิตจะเลื่อนเป็นฐานธรรมข้างในเกิดจะเกิดเป็นความฉันทะพึงพอใจในสภาวะที่เป็นอยู่ก็จะเห็นว่าโลกมันเป็นธรรมดาอย่างนี้แหละพออยู่ได้มีดีมีเสียมีชั่วมี เลวมีร้ายมีอะไรกลมกลืนกันพึ่งพาอาศัยกันเกี่ยวเนื่องกันเป็นอย่างนี้ นะพอใจเราเริ่มข้างในเป็นฉันทะมันก็อยู่ข้างในได้ข้างนอกมันพอเป็นพอไปเราก็จะสัมผัสได้ถึงความพอ แต่มันก็ไล่ลงมาอย่างนี้กายเวทนาจิตธรรมเห็นไหมมันไล่ลงมาเองก็ทำแบบที่ว่าต่อให้ไปวิธีไหนสายไหนเขาก็จะเจอแบบนี้แหละ เพราะมันกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว มันก็จะสัมผัสได้ดังเนี้ยเมื่อสัมผัสได้ดังเนี้ยเนี่ยถึงเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาเรียกว่ามหาสติปัฏฐานสูตรและพระพุทธเจ้าถึงขั้นการันตีด้วย ใครเจริญมหาสติปัฏฐานสูตรบรรลุธรรมขั้นใดขั้นหนึ่งหรือทั้งหมดอย่างเร็วเจ็ดวันอย่างกลางเจ็ดเดือนอย่างช้าเจ็ดปีก็มันเป็นอย่างนี้ไม่ว่าจะมาจากสายไหนก็จะเจอลักษณะแบบนี้หมดแล้วท่านถึงได้พูดเพียงแต่ว่าที่พวกเราไปเรียนตามสำนักต่างๆอะไรต่างๆก็ดีก็ถูกต้องแต่มันครบหรือเปล่า คำว่าครบหรือเปล่าตัวผู้สอนนะอาจจะสอนครบแต่ตอนพวกเราไปเอาเราอาจจะเอามาที่แต่ที่เราชอบที่เราถนัดมันก็จะไม่ครบเข้าใจไหมเออเพราะฉะนั้นถ้าเราได้ครบมาอ๋อมันไล่มาอย่างนี้เป็นอย่างนี้ด้วยธรรมดาธรรมชาติของเขาพอไปทำแค่นั้นแหละเดี๋ยวก็จะเจอพอฉันทะเกิดขึ้นในใจข้างนอกเราเริ่มพอเดี๋ยวมันก็จะเป็นไปสู่นะการปล่อยวางที่เรียกว่าการเลิก เพราะถ้าเราไม่พอเราเลิกได้ไม่จริง เพราะหลายครั้งที่เราต้องเลิกเพราะธรรมชาติหรืออะไรต่างๆนานาบีบให้เราจำเป็นต้องปล่อยบีบให้จำเป็นต้องเลิกเมื่อเป็นแบบนั้นพอเราถูกบีบ มีแรงจากภายนอกมาบีบเราปล่อยวางไปเดี๋ยวสักพักพอภายนอกไม่บีบเกิดอะไรขึ้น เราก็ลงไปจับใหม่ แต่ถ้าเรื่องบางเรื่องเราพอกับมันแล้ว อ่าเออมันก็ไม่ได้มีความสุขอะไรเห็นหนึ่งไส้ถึงพุงแล้วโอเคก็นะเห็นทั้งบวกทั้งลบทั้งดีทั้งชั่วทั้งคุณทั้งโทษของมันแล้วเนี่ยเออพอกับมันแล้วนะพอเราปล่อยไปแล้วเราไม่กลับไปเล่นมันอีกหรอก ก็ดูสิในชีวิตเราบางเรื่องเราก็ตัดได้ขาด บางเรื่องเราก็ตัดไม่ขาดจริงไหมไอ้เรื่องที่ตัดได้ขาดเรื่องนั้นน่ะเพราะเราพอหรือเต็มอิ่มกับมันจริงๆให้กลับไปอีกแล้วก็ไม่เอาแล้วจริงไหมล่ะเออเนี่ยของจริงมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยวางแล้ววางขาดไปเลยสุดมือไปเลยมันเป็นกันอย่างนี้มันไล่กันอย่างนี้มันไม่ใช่ว่าอุ้ยเจอเรื่องอึดอัดเออเจอทุกข์ไม่เอาแล้วยอมแต่ชึบ เห็นไหมไอ้นี่มันยอมด้วยกำลังกำลังหมดมันก็ไปคว้าใหม่คำว่าคว้าใหม่อาจจะไม่ได้คว้าสิ่งเดิมแต่คว้าในเขาเรียกว่าไงแพทเทิร์นรูปร่างลักษณะคล้ายๆเดิมเหมือนเดิมอะก็กลับมาทุกข์อยู่ดี เนี่ยทางที่จบทางที่แล้วเนี่ยเป็นอย่างนี้ ก็ไล่ตามที่ท่านบอกกันนั้นแหละเมื่อเบื่อหน่ายจิตก็คลายกำหนัดคลายกำหนัดจิตก็หลุดพ้นมันก็เป็นอย่างเงี้ย ก็ต้องไปลองทำดูซิที่เราแนะนำไปไปลองทำแล้วทำแล้วมันได้ผลจริงหรือเปล่าตัวท่านนั่นแหละเป็นผู้พิสูจน์เออไม่ต้องมาเชื่อเราก็ได้ไปลองทำดู